สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ Siam Channel จะมาประกาศซื้อเหรียญนะครับให้เพื่อนๆหามาขายให้กับทางช่องนั่นเองนะครับเหรียญนี้นะครับที่ท่านได้เห็นอยู่นี้นะครับจะมีราคาสูงถึง หนึ่งพัน บาทนะครับเป็นลักษณะแบบไหนอย่างไรนั้นอยากรบกวนเพื่อนๆนักสะสมครับโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายฟังคำอธิบายให้ชัดเจนนะครับว่าแบบไหนมีราคาขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นดูจุดสำคัญให้ครบทุกจุดรับทันทีเหรียญละ หนึ่งพัน บาทครับเชิญชมครับ เพื่อนๆนักสะสมครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับที่เราพบเจอกันอยู่บ่อยครั้งหลายท่านเก็บสะสมกันนะครับเนื่องจากว่าเหรียญรุ่นนี้นั้นมีขบวนการผลิตมากมายนะครับสูงถึง ห้าร้อยหกล้านสี่แสนหกหมื่นเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็จะมีบางจุดนะครับที่นักสะสมเล่นหากันเช่นเดียวกันกับคลิปนี้นะครับ Siam Channel จะประกาศซื้อของเพื่อนๆนั้นให้ราคาสูงถึง หนึ่งพัน บาทครับจุดความสำคัญเป็นอย่างไรนั้นเรามาฟังคำอธิบายกันนะครับ ด้านหน้านี้นะครับเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้านะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีคำว่าประเทศไทยมีคำว่ารัชกาลที่เก้าอยู่ฝั่งขวามือของทุกท่านนั่นเองนะครับส่วนด้านหลังนั้นนะครับเหรียญรุ่นนี้นั้นนะครับที่เรียกกันก็คือเรือพระที่นั่งสุวรรณหงส์นั่นเองนะครับที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบนะครับที่ผลิตออกมานะฮะห้าร้อยกว่าล้านนั่นเองนะครับหลายคนนะครับยังไม่สังเกตเหรียญที่อยู่ในมือนะครับอาจจะมีราคาสูงถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ Siam Channel ก็ประกาศรับซื้อของเพื่อนๆในคลิปนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครมีก็รีบส่งมาประเมินราคานะครับมาดูจุดสำคัญที่จะทำให้เหรียญนี้มีราคานะครับส่วนช่องทางที่ติดต่อ Siam Channel นั้นนะครับเราจะให้ คิว อาร์ Code อยู่ในคลิปนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกังวลใจนะครับว่าติดต่อเราอย่างไรขอรบกวนอย่างเดียวฟังคลิปให้จบฟังคำอธิบายให้ละเอียดนั่นเองท่านก็สามารถติดต่อและขายได้จริงที่ Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมครับเหรียญรุ่นนี้นั้นผมต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับด้านหน้าเป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านดูโดดเด่นและดูสวยงามแบบนี้นะครับท่านสังเกตดูให้ดีนะครับเหรียญที่มีราคากับเหรียญปกตินะครับเหรียญที่มีราคานั้นเราดูกันที่จุดไหนนะครับที่จะทำให้มีราคาครับเพื่อนๆครับเหรียญรุ่นนี้นั้นผมต้องอธิบายแบบนี้ก่อนนะครับเป็นขอบเฟืองที่ดูสวยงามนะครับนี่คือเหรียญปกตินะนะครับฟังคำบรรยายด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่สับสนนะครับเป็นขอบเฟืองที่ดูสวยงามแบบนี้ครับด้านหลังนั้นกับด้านหน้านั้นจะกลับกันนะครับนี่คือเหรียญปกติทั่วไปนะครับด้านหน้านั้นตรงขึ้นด้านหลังนั้นกลับลงแบบนี้ถูกไหมครับแต่วันนี้ผมเจอเหรียญนี้นะครับแล้วก็อยากจะรับซื้อของเพื่อนๆเพิ่มเติมนั่นเองนะครับหากมีก็ส่งมาประเมินราคาได้ สังเกตดูเหรียญที่มีราคาอยู่ฝั่งขวามือนะครับผมจะซื้อเหรียญฝั่งขวามือส่วนเหรียญฝั่งซ้ายมือนี้นะครับจะทำการบรรยายเปรียบเทียบกันจุดไหนมีราคานะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับเหรียญแรกก่อนนะครับให้สังเกตดูนะฮะตรงขอบนี่เห็นไหมครับ นี่คือขอบเหรียญปกตินะฮะเพื่อนๆอันนี้คือปกตินะต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับนี่คือปกติทั่วไปนะครับที่เรานะครับสามารถพบเจอได้ง่ายคือขอบใหญ่ๆแบบนี้แต่เหรียญที่ผมกำลังพูดถึงคือขอบเล็กๆแบบนี้ครับเป็นขอบเล็กแบบนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับจะมีขอบเล็กแบบนี้และมีขอบซ้อนนะครับนี่คือด้านหน้านะครับท่านสังเกตตรงนี้ก่อนนะครับเหรียญที่มีราคานะครับหากของเพื่อนๆตรงกับของ Siam Channel นั้นยินดีรับซื้อเหรียญละ หนึ่งพัน บาทสภาพ ยู เอ็น ซี นะครับมาดูกันครับนะฮะด้านหน้าเนี่ยนะฮะจะเป็นขอบเล็กๆแต่มีขอบซ้อนเห็นไหมครับปกติเหรียญรุ่นนี้จะเป็นขอบใหญ่แบบนี้ถูกไหมครับเห็นไหมฮะ ความแตกต่างนั้นคือใหญ่กับเล็กก่อนนะครับเหรียญที่ฝั่งขวามือนะครับเพื่อนๆมีราคานะนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเหรียญฝั่งนี้มีราคาเหรียญนี้คือการเปรียบเทียบนะครับเพื่อนๆดูจุดสำคัญให้ดีนะครับ นี่ครับนี่คือเหรียญปกตินะครับแล้วก็บริเวณนี้นะครับเพื่อนๆจะดูสวยงามแล้วก็โดดเด่นเห็นไหมครับนี่คือเหรียญปกตินะฮะที่นำมาเสนอนะครับมีคำว่าประเทศไทยมีคำว่ารัชกาลที่เก้าเหมือนกันนะครับพระบรมรูปของพระองค์ท่านนั้นชัดเจนขอบก็จะเป็นขอบใหญ่นี่คือปกตินี่คือเหรียญที่ผมกำลังจะประกาศซื้อถึงเหรียญละ หนึ่งพัน นี่คือด้านหน้านะครับแล้วไปชมด้านหลังด้วยนะครับมีจุดสำคัญด้วยดูคลิปให้จบนะครับด้านหน้านี้นะฮะเหรียญที่มีราคาที่ผมประกาศรับซื้อคือจะมีขอบเล็กกว่าปกติเห็นไหมครับนี่ฮะเห็นไหมฮะขอบเล็กกว่าเหรียญแรกถูกไหมครับนี่เหรียญแรกจะขอบใหญ่กว่าเหรียญนี้จะเล็กกว่าเห็นไหมครับแล้วบริเวณนี้จะปั๊มไม่ติดครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ บริเวณนะฮะเนี่ยบริเวณนี้นะครับที่ฐานพระบรมรูปของพระองค์ท่านเนี่ยจะปั๊มไม่ติดนะครับอยู่อยู่ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเงาเงาเห็นไหมครับเพื่อนๆจะเป็นเงาเงาด้วยเห็นไหมฮะเหมือนสองชั้นเนี่ยฮะเห็นไหมครับนี่คือด้านหน้านะเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยฮะดูให้ดีนะครับเพื่อนๆครับ นะครับสังเกตให้ดีนะครับเห็นไหมฮะจะมีข้อแตกต่างกันอยู่ด้านหน้านะครับประมาณสองจุดนะฮะเห็นไหมฮะตรงนี้จะชัดเจนเห็นไหมครับตรงเกศาของพระองค์ท่านเนี่ยตรงนี้จะไม่เป็นจะไม่เป็นสองชั้นเห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นเหมือนสองชั้นนะฮะเวลาเอียงเหรียญแบบนี้เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับแล้วบริเวณนี้นะฮะจะไม่ค่อยชัดเจนเท่ากับอ่าตรงนี้นี่คือด้านหน้านะครับเรามาชมด้านหลังนะครับอีกจุดสำคัญที่เราจะพูดถึงกับเพื่อนๆนะครับด้านหลังนั้นเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไม่ตัดต่อคลิปนะครับขอพลิกเหรียญไปเลยนะครับให้เพื่อนๆได้เห็นว่าจุดไหนแบบลักษณะแบบไหนที่มีราคาสูงถึง หนึ่งพัน บาทนะฮะ Siam Channel ซื้อจริงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อความถูกต้องขออนุญาตนะครับบอก คิว อาร์ Code เพื่อนๆก่อนก็ได้ครับนี่คือ คิว อาร์ Code ของช่อง Siam Channel ครับยิงไว้เลยครับเพื่อนๆครับ นี่ครับขอบอก คิว อาร์ Code ไว้ก่อนเนาะค่อยไปชมด้านหลังนะครับดูคลิปให้จบนะครับ ยิงเสร็จหรือยังครับเดี๋ยวบอก ไอ ดี ด้วยครับ Siam Channel เก้าเก้าเก้า วี ไอ พี ครับนี่คือ ไอ ดี ของ Siam Channel นะครับสามารถติดต่อได้นะครับมาอีกจุดหนึ่งครับเพื่อนๆครับดูจุดให้ครบนะครับจบที่เหรียญละ หนึ่งพัน บาทเราซื้อจริงปกติแล้วเหรียญรุ่นนี้นั้นขอบเฟืองจะเป็นแบบนี้ถูกไหมครับนี่คือปกตินะเพื่อนๆสังเกตดูนะครับนี่ฮะ นี่คือปกติทั่วไปนะครับด้านหลังก็เป็นแบบนี้ถูกไหมครับอ่าเป็นที่เรียกกันในกลุ่มนักสะสมว่าเป็นภู่ยาวแต่เหรียญนี้ครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนสังเกตดูเห็นไหมครับ ขอบนั้นจะไม่เป็นเหมือนกันนะฮะสังเกตดูครับ เห็นไหมครับ ขอบเฟืองนั้นจะไม่เหมือนกันนะฮะเพื่อนๆสังเกตดู เนี่ยตรงนี้จะเป็นอ่าเป็นขีดยาวๆถูกไหมครับเป็นขีดยาวๆเต็มใช่ไหมฮะแต่ตรงนี้จะเป็นขีดเล็กๆเห็นไหมครับเห็นไหมฮะ นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับนี่นะฮะเหรียญที่มีราคากับไม่มีราคานะครับเพื่อนสังเกตดูครับเห็นไหมฮะเป็นออกมนๆนิดนึงเห็นไหมฮะ ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วมาชมที่ด้านหลังครับด้านหลังของเหรียญนะครับอีก สองสาม จุดนะฮะที่จะทำให้มีราคาสูงถึง หนึ่งพัน บาทครับเพื่อนๆสังเกตดูสิครับเหรียญนี้แตกต่างกันอย่างไร สังเกตดูสิครับ เพื่อนๆหลายๆคนคงเข้าใจแล้วล่ะว่ามีจุดไหนนะครับที่จะทำให้มีราคาถ้าเป็นนักสะสมมือเก่านี่นะฮะหรือว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะครับมองขาดปัดเลยนะครับว่าโอ้นี่มันเป็นอย่างนี้แล้วมาเกิดขึ้นจริงๆเพื่อนๆสังเกตดูบริเวณนี้นะครับสังเกตดูนะฮะนี่คือเหรียญปกติที่ยังไม่รับซื้อนะครับเหรียญนี้เรียกกันว่าภู่ยาวนะฮะภู่ยาวนะฮะ ภู่ยาวนี่ดูอย่างไรภู่ยาวนี่คือสังเกตบริเวณนี้นะฮะจะเป็นตุ่มเล็กๆเนี่ยฮะที่เป็นตรานี่นะครับเนี่ย เดี๋ยวให้ดูภู่ยาวเขาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีขีดอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะสองสามจุดนี่นะครับแล้วบริเวณนี้นะฮะที่ผู้เนี่ยจะยาวออกมาผิดปกติจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับจะเป็นสั้นกว่านี้เขาเรียกผู้สั้นนะครับแล้วก็นะครับตราตรงนี้ก็จะแตกต่างกันนะครับผู้สั้นภู่ยาวนั่นเองส่วนเหรียญนี้ผมประกาศรับซื้อของภู่ยาวนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสังเกตดูครับสังเกตดูบริเวณนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเนาะเนี่ยนะสังเกตดูนี่คือเหรียญปกตินะครับฟังคำบรรยายด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ขายได้เนาะ Siam Channel ซื้อจริงนะครับให้ราคาเหรียญละ หนึ่งพัน บาทสภาพสวยๆ ยู เอ็น ซี แบบนี้นะครับนี่ครับสังเกตดูนะครับนี่คือปกติเห็นไหมครับเพื่อนๆเส้นเนี่ยจะใหญ่นะฮะจะใหญ่เห็นไหมครับเส้นนี้จะใหญ่ใหญ่ใหญ่นะฮะเรียกว่าใหญ่เนาะแล้วหลายคนก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะแค่นี้ก็เล็กแล้วนะ Siam Channel แต่มาดูเหรียญนี้ครับ เล็กกว่าครับเห็นไหมครับ เล็กๆเรียวๆเนี่ยฮะเห็นไหมฮะตรงที่ยื่นของผู้เนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะเรียวกว่านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจับให้ดูแบบนี้เลยนะความแตกต่างกันฮะเห็นไหมฮะเดี๋ยวนะฮะ เห็นไหมครับ เส้นเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าเห็นไหมครับเนี่ย นี่ดูแบบนี้ดูง่ายฮะเห็นไหมฮะ ตรงนี้จะเป็นเส้นเล็กกว่าเห็นไหมครับแทบจะขาดออกเลยก็ว่าได้นะฮะเห็นไหมฮะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจับสองเหรียญแบบนี้เลยนะครับให้เพื่อนๆดูเนาะชัดๆนะครับบริเวณนี้นะครับสังเกตบริเวณนี้นี่คือเหรียญปกติที่เพื่อนๆมีพบเจอกันได้ง่ายนะครับ จะมีที่เป็นเหมือนหน้านกอินทรีนี่นะฮะตรงนี้นะครับจะดูเด่นชัดถูกไหมครับนี่คือเหรียญปกติแต่เหรียญที่มีราคาที่ผมจะประกาศรับซื้อคือนะครับตรงนี้จะปั๊มไม่ติดเห็นไหมครับนี่ฮะ บริเวณนี้นะครับขออนุญาตนิดนึง นี่ฮะจะปั๊มไม่ติดเห็นไหมครับเนี่ยบริเวณนี้จะปั๊มไม่ติดตรงแม่นงแม่น้ำเนี่ยนะฮะ จะปั๊มไม่ติดเห็นไหมครับความเด่นนั้นแตกต่างกันเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับความเด่นนั้นแตกต่างกันมากนะครับนี่คือเหรียญผมที่ผมกำลังจะรับซื้อของเพื่อนๆนะครับนี่คือเหรียญนี้นะครับเห็นไหมครับจะเป็นลักษณะแบบนี้และจุดสำคัญมากๆนะครับจุดนี้นะครับจุดนี้ดูง่ายขึ้นนะครับเพื่อนๆครับหากฟังคลิปไม่ทันนั้นนะครับหรือฟังจุดสำคัญไม่ทันรบกวนเพื่อนๆกลับไปฟังคลิปใหม่นะครับเริ่มต้นใหม่เลยนะครับแล้วมาดูจุดสำคัญและไล่ตามจุดที่ผมบอกนะครับถ้าหาเจอนั้นรับทันทีเหรียญละ หนึ่งพัน บาทสภาพ ยู เอ็น ซี สวยๆแบบนี้นะครับมาดูจุดนี้ครับเพื่อนๆนะฮะจุดต่อไปนะครับคือนะครับเหรียญรุ่นนี้นะฮะด้านหลังเนี่ย เป็นเรือพระที่นั่งสุวรรณหงส์เนี่ยพศเนี่ยคือพศสองพันห้าร้อยยี่สิบถูกไหมครับนี่คือจะมีข้อความว่าพศสองพันห้าร้อยยี่สิบมีข้อความว่าหนึ่งบาทอยู่ตรงกลางถูกไหมครับส่วนเหรียญที่ผมจะรับซื้อของเพื่อนๆนั้นเพื่อนๆดูจุดนี้สิครับ เห็นไหมครับจะมีคำว่าหนึ่งบาทอยู่ตรงกลางถูกไหมครับแต่บริเวณนี้หายไป เพื่อนเห็นอะไรไหมครับ จะมีแค่พอพานกับจุดเท่านั้นนะครับนี่จุดนี้ฮะเดี๋ยวส่องให้ดูครับ เดี๋ยวส่องให้ดูครับเพื่อนๆนะฮะ เห็นไหมครับ จะมีแค่พอพานกับจุดเท่านั้นครับ บริเวณนี้ไม่มีเห็นไหมฮะแล้วมีตัวเลขว่า ห้าสองศูนย์ครับ เหรียญแบบนี้นะครับตามจุดเลยนะครับเพื่อนๆเหรียญแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเข้าใจแล้วกดเก้าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Siam Channel หน่อยนะครับเหรียญแบบนี้นะครับผมซื้อของเพื่อนๆนะครับในราคาเหรียญละ หนึ่งพัน บาทหากเป็นสภาพ ยู เอ็น ซี แบบนี้นะครับสภาพสวยๆนะครับแต่ถ้าสภาพเก่าหน่อยราคาก็ลดหย่อนตามสภาพนะครับในทุกๆเหรียญทุกๆคลิปที่ประกาศรับซื้อนั้นสำคัญสภาพก็เป็นสิ่งที่จำเป็นในการประเมินราคานั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้จะดีและมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับวันนี้วันหยุดก็ขอให้เพื่อนๆนะครับจงมีความสุขในวันหยุดวันนี้นะครับฝากด้วยนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับกดกระดิ่งไว้เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการอัปเดตข่าวสารพร้อมกับราคาเหรียญที่เราประกาศรับซื้อของ Siam Channel นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ